นี่ Labubu อยากจะมาเล่นด้วยกันเปล่า โอเคได้เลยแองเจลิน่าส่งมาเลย โอเคถอยไปหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะเตะแล้วนะเอาละ ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ โอ๊ย แองเจลิน่าเธอนี่ก็เตะได้ดีนะ โอเคโอเคฉันจะเอาจริงแล้วนะโอเคโอเคจัดไปเลย โอเคฉันจะเตะแล้วนะ แองเจลิน่าเธอเตะไม่เป็นหรอ อะไรแค่ล้อเล่นนะ อ๋อไม่นะลูกบอล ไม่โถ เฮ้ยเดี๋ยวนะลาบูบูมันอันตรายนะทำไมหรอมันอันตรายยังไงไม่เห็นจะมีอะไรหรอนี่นายมานี่เร็วเข้ามันอันตรายมากๆเลยพ่อคะ
มีอะไรเหรอลูก
พ่อคะลูกบอลมันตกลงไปในน้ำแล้วผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไรลาบูบูเรื่องแบบนี้ใครก็พลาดได้พ่อจะไปเก็บเอง แค่อยู่ตรงขอบน้ำเองจิบจิบนี่แน่ได้แล้วพวกเธอนี่มันนักบอลตัวจริงเสียงจริงเลยบอลตกน้ำแบบนี้เรียกว่านัดชิงชนะแชมเปี้ยนลีกเลยนะนี่ลูก
ขอบคุณค่ะหนูบอกแล้วบูบูเองว่าห้ามลงไปในน้ำอันตรายจริงไหมคะพ่อผมก็แค่อยากจะเก็บลูกบอลไม่เห็นเป็นไรเลย
กล้าดีนะเราฮีโร่ตัวจิ๋วแต่คราวหน้าเล่นใกล้น้ำต้องมีพ่ออยู่ด้วยนะโอเคไหม
อ๋อโอเคก็ได้อ๋อ
งั้นพ่อถามหน่อยใครหิวที่สุดในบ้านพักฤดูร้อนของเราเอ่ย
คุณมีลูกบอลให้ผมกินเปล่าอ่ะนายจะกินลูกบอลไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วนายวิ่งเร็วมากเลยวิ่งเร็วขนาดไหนต้องก็เก็บลูกบอลไม่ทันอยู่ดี
ก็จริงแต่จำไว้นะลาบูบูคิดก่อนวิ่งโดยเฉพาะเวลามีน้ำอยู่ใกล้ๆนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะผูกเชือกไว้เลย
<laughs> โอ้โหอัจฉริยะเลยลูกพ่อให้3 ดาวเลย
โอ้ย ใหญ่จริงเลยนะเนี่ย
ก็แน่ละสตรอเบอรี่ปลูกเองของบ้านเรานี่ โอ้ไม่ดีแล้วพ่อทำซุปอยู่นี่เดี๋ยวไม่พ่อไปก่อนนะ
โอ้ปวดท้องไปก่อนนะ อ้าวปวดอึกันเหรอเนี่ย พ่อคะอาหารพร้อมหรือยังหิวแล้ว
อีกประมาณ 15-25 นาทีพวกลูกก็กินผลไม้รอไปก่อนนะ
โอเคค่ะงั้นหนูไปนั่งรอนะ อ๋อลาบูบู เฮ้ย ลาบูบูนายอยู่ไหนลาบูบู พ่อคะพ่อเห็นลาบูบูหรือเปล่าเมื่อกี้เขายังนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ไม่เลยหนูเข้าไปแล้วก็ออกมาเองพ่อไม่เห็นเขาเข้ามาเลย
เมื่อกี้หนูเดินไปที่โต๊ะแต่หนูไม่เห็นลาบูบูเลยอะ
ไม่อยู่เหรอ งั้นเราลองเช็คในห้องดูก่อน
แต่พ่อบอกว่าเขาไม่ได้เข้ามาอยู่ข้างในนี่
ก็จริงอยู่แต่เผื่อไงล่ะต้องเช็คให้ครบก่อน Labubu ลาบูบูอยู่ไหนลูก
เขาไม่อยู่ในเนี้ย
ว้าวหนูเกือบทำพ่อหัวใจวายแล้วโอเคออกไปเช็คข้างนอกก่อน
บ้าจริง Labubu นายไปไหนกันเนี่ย
พ่อก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะหนีไปไหนทำไมไม่บอกกัน Labubu อยู่ไหนลูก
เฮ้ย Labubu นายอยู่ไหนอะ
ลาบูบู หรือว่าอยู่ในโรงเก็บของ แต่ไม่มีทางเพราะมันล็อกอยู่
ทำไมเขาถึงไม่ตอบอยู่ในทะเลสาบเหรอ
ทะเลสาบเหรอขออย่าให้เป็นแบบนั้นเลยไปดูกันเถอะลูก
ไม่หนูไม่เห็นวี่แววเขาเลย
พ่อก็ว่าอย่างนั้น ลาบูบูอยู่ไหนลูกลาบูบู
พ่อคะเราจะทำยังไงดี
ไม่ต้องตกใจลูกเดี๋ยวเราหาเจอแน่
Labubu มันไม่สนุกแล้วนะออกมาเร็วเข้าเร็ว
ไม่อยู่ในบ้านไม่อยู่รอบๆไม่อยู่ในทะเลสาบ งั้นพ่อว่าต้องใช้โดรนบินตามหาตามแนวชายฝั่งแล้วล่ะไหนดูซิว่าลาบูบูไปอยู่ไหนกันแน่
หนูเองก็ไม่รู้
หรือว่าเขาจะลงไปในน้ำนะ
หนูคิดว่าเขาไม่น่าจะนะ
ใช่เลยพ่อก็บอกเขาหนูก็บอกเขาว่าอย่าอยู่ใกล้น้ำ แล้วครั้งก่อนตอนหนูห้ามเขาก็ไม่วิ่งเข้าไปจริงๆใช่ไหม
อ่าฮะ
งั้นเขาก็น่าจะเชื่อฟังนะ โอ้พ่อกดผิดปุ่ม เกือบพาโดรนไปชนต้นไม้แล้ว โอ้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เฮ้ย ดูนั่นสิคะ
นี่ยุงเหรอใช่ ที่นี่มันชอบกัดพวกเราทุกทีเลยหรือว่าลาบูบูก็โดนยุงกัดด้วยแล้วหนีไปนะ
แต่ว่าไปที่ไหนล่ะ
โอ้หนูจำเรือเก่าของเราที่จมไว้นั่นได้หรือเปล่า
ฮะ
พ่อดันลืมไปเลยว่ายังจมอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยสมองพ่อเหมือนกับฮาร์ดดิสก์เก่าต้องล้างใหม่แล้วล่ะ เอาล่ะพ่อจะให้โดรนบินตามแนวฝั่งดูแล้วกัน ถึงเขาจะลงน้ำ เขาก็คงไปได้ไม่ไกลหรอกถ้าเขาว่ายน้ำได้นะ เอ๊ะแต่เขาเคยบอกไหมว่าว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ไม่
งั้นอาจจะไปอยู่ในป่าก็ได้ ตอนนี้พ่อมองอะไรไม่เห็นเลยจากโดรน ลาบูบูอยู่ไหนเนี่ยไหนเจ้าจุดสีน้ำตาลของพ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ยดีนะที่ไม่เห็นอยู่ในน้ำอ่ะ
พ่อคะนั่นมันอะไรนะฮะ
น่าจะเป็นเรือ แต่น่าจะเป็นสีเหลืองส่วนสีส้มที่เห็นก็คือปี๊บที่พ่อใช้ตักน้ำออกจากเรือเอง ในกอหญ้านั่นมีอะไรอยู่เหมือนมีอะไรสีเหลืองๆในน้ำอ่ะ โอ้ไม่ แค่ดอกบัวเอง พ่อบินวนกลับมาที่สะพานไม้ที่เราเดินกันเมื่อกี้นี้ แต่ก็ยังไม่เห็นลาบูบูอยู่ดี
Лабуба не видели.
เอ๊ะหรือว่าจะอยู่ทางนั้นน่ะ
Идем в пруду?
งั้นพ่อจะบินไปดู จริงด้วยเรายังไม่ได้เช็คบ่อน้ำเลยแต่ไม่หรอกเขาคงไม่ลงไปในน้ำหรอกเขาไม่ได้บ้าขนาดนั้น
บ้านหลังเล็กเหรอ
ลูกลองดูหรือยัง
ไม่
พ่อเช็คไปแล้ว แต่เขาไม่อยู่ เราดูทั่วทุกที่หมดแล้ว
Може, проверка? Не, я чувствую, надо.
ที่เหลือตอนนี้ก็แค่เรียกโดรนกลับแล้วล่ะ
อ๋อมันว่างเปล่าเลย
พ่อว่าเขาต้องอยู่ในป่าแน่ๆไม่มีที่อื่นแล้วไปเถอะลูกขึ้นรถแล้วไปหากันต่อ พ่อเรียกโดรนกลับแล้วนะแองเจลิน่าตามพ่อมาเลย
ลาบูบู
โอเคจะไปทางซ้ายดีไหมหรือจะไปทางขวาดี พ่อลองขวาแล้วกัน หญ้าที่นี่สูงจังเลย
อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
พ่อก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเดี๋ยวพ่อยกหัวรถขึ้นหน่อย
พ่อคะขับรถเร็วขนาดนี้เราจะเจอลาบูบูเร็วขึ้นยังไง
ถ้าเกิดว่าเขาเดินอยู่บนถนนไงลูกถ้าพ่อขับเร็วหน่อยจะได้ตามเขาทันไง
โอเคยังไงก็ระวังด้วยนะเข้าใจเปล่า
แน่นอนลูกพ่อขับเองสายตาพ่ออยู่บนถนนอย่างแน่นอน ลาบูบูลาบูบูพวกเราใกล้ถึงถนนใหญ่แล้ว
ลาบูบูไม่น่าจะไปไกลนะคะพ่อ
พ่อก็ว่าอย่างนั้นแต่พ่อจำได้ว่าหนูเคยบอกว่าเขาวิ่งเร็วใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวพ่อเราไปเช็คห้องซาวน่าหรือยังอะ
ห้องซาวน่าเหรอ จริงด้วยสิเมื่อวานเขาแอบเข้าไปดูแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้ไปเช็คเลยเก่งมากแองเจลิน่า ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในนั้นนะไม่รู้สิพ่อจะโกนหัวเลยก็ได้
ลาบูบูอยู่นี่หรือเปล่า
ลาบูบู โอเคไม่เห็นเขาเลย ลาบูบู เฮ้ยเขาอยู่นี่เองลาบูบู
ลาบูบูเหรอ เอ้าทุกคนหวัดดี เราน่ะตามหานายอยู่นะนายหลบมาที่นี่ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมลูกถึงไม่ตอบเราตอนที่เราตะโกนหาลูกล่ะ
คือผมกลัวผมก็เลยเข้ามาหลบที่นี่นะฮะ นายกลัวอะไรของนายอ่ะ
จะไปกลัวอะไรกันน่ะ
เมื่อวานผมดู YouTube สารคดีหมีนะสิมีทั้งหมีมีทั้งงูมันน่ากลัวมากเลยนะในธรรมชาติ ผมก็เลยเข้ามาหลบในเนี้ยฮะ
อะไรคืองูดำอ่ะลูกหมายถึงงูน้ำหรือเปล่า
งูเหรอบางทีมันก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรอกนะจริงๆ
ใช่เลยมันกินหนูด้วยนะถือว่าเป็นฮีโร่ช่วยกำจัดหนูของบ้านเราเลย
ผมก็กลัวว่ามันอาจจะมีพิษก็ได้นะสิ
ไม่เป็นไรลูกกลัวได้ทุกคนนั่นแหละแม้แต่คนเก่งๆก็ยังกลัวเลย
นายทำถูกแล้วที่ไม่วิ่งเข้าหามันซ่อนในนี้ก็ถูกแล้วล่ะ
เห็นด้วยเลยลูก
นี่ Labubu ฉันมีอะไรให้นายด้วยนะ นี่จ้ะ โอ้นั่นมันอะไรอ่ะ
ไม่กัดหรอกยกเว้นว่าถ้าไปทะเลสาบคนเดียว
ไม่แล้วผมไม่อยากจะไปคนเดียวอีกต่อไปแล้วล่ะผมรู้แล้วว่ามันไม่โอเคที่จะไปคนเดียวอ่ะเอ็นเจลิน่าก็บอกผมแล้ว
ถูกต้องแล้วแหละลาบูบู ทุกคนยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
ใช่เลยพ่อขอด้วยกดเลยกดเลย Labubu ยังพูดเองเลยนะแล้วเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดของหนูนะ ยังไงก็มาช่วย Happy Birthday กันด้วยล่ะ
ใช่แล้วและพรุ่งนี้เราจะมาปาร์ตี้สุดเหวี่ยง
ว้าว Happy Birthday เอ็นเจลีน่า
สุขสันต์วันเกิดแองเจลิน่า และตอนนี้ก็เข้าสู่วันใหม่แล้ววันเกิดของแองเจลิน่าพร้อมกันหรือยังทั้งสองคน
เย้ ว้าว ว้าวจะลงไปแล้วนะ
งั้นไปกันเลย ทุกคน เฮ้ย เห็นเธอไหม เห็นเหรอ ใช่ไหม เธออยู่นู่นไง เธอชื่ออะไรนะ บาเลริน่าคาปูชิน่า ใช่ไหม พ่อกำลังตามหาเธออยู่ เธอน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ทุกคนไม่เห็นตรงนั้นเหรอ หมายถึงบาเลริน่าคาปูชิน่านะ พ่อได้กลิ่นคาปูชิโน่เลย ลูกได้กลิ่นหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวสิ ลูกไม่ได้กลิ่นนี่ อะไรกันน่ะทำไมยังไม่มีใครคิดวิธีทำให้รู้สึกเหมือนกันได้เลยนะ บางทีอาจจะมีทางก็ได้ ใครมีไอเดียก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ แต่มันมีกลิ่นคาปูชิโน่จริงๆเลยนะ เหมือนมีใครทำหกไว้หรือว่าเธอจะอยู่แถวๆนี้ โอ้ทุกคนดูสิ มันเหมือนกับฟองของคาปูชิโน่เลย ฟองจริงๆ จริงด้วย เป็นคาปูชิโน่ เธอเคยอยู่ตรงนี้แน่ๆ นี่คือร่องรอยของเธอ เป็นรอยคาปูชิโน่หกแน่นอน100%เลย โอเค แต่ร่องรอยมันหยุดอยู่แค่ตรงนี้ พ่อไม่เห็นรอยฟองอีกต่อไปแล้ว แปลกจัง โอ้ มีอะไรขาวๆอยู่ตรงนั้น นี่อะไรอ๋อ ฝาปิดแก้วคาปูชิโน่นี่ ทุกคนทำไมถึงทิ้งขยะแบบนี้ล่ะ อย่าทิ้งขยะมั่วซั่วควรจะทิ้งลงถังขยะ ดูสิทุกคน แก้วเล็กๆนั่นคาปูชิโน่อย่างแน่นอนเลย ใครกันที่ทิ้งมันเอาไว้ที่นี่ หรือว่าจะเป็นบาเลริน่าคาปูชิน่าจริงๆกันน่ะ หรืออาจจะเป็นกับดัก ตอนนี้พ่อเจอคาปูชิโน่แล้ว แต่กลับหาบาเลริน่าคาปูชิน่าตัวจริงไม่เจอ เพราะกลิ่นมันทำให้พ่อไขว้เขว ตอนนี้พ่อไม่รู้จะไปทางไหนต่อเลย งั้นเรามาปล่อยโดรนกันดีกว่าทุกคน เราจะมาตามหาเธอในป่าลึกลับแห่งนี้ เอาละ อย่างที่เคยพ่อเตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้ว โดรนพร้อมบิน เราจะหาบาเลริน่าคาปูชิน่าให้เจอโดรนช่วยพ่อได้ทุกครั้งเลยในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็รู้นี่นะโดรนมันเหมือนมีพลังพิเศษเลยละช่วยให้เราไปในที่ที่เราเดินไปหรือว่าปีนเข้าไปเองไม่ได้แต่แน่นอนมันก็ไม่ได้บินฝ่าทุกที่ที่เราอยากไปได้เสมอหรอกดูสิป่าข้างหน้านั่นเขียวไปหมดเลยคาปูชิน่าบาเลริน่าพ่อว่าพ่อจะเจอเธอตรงนี้แน่เดี๋ยวอะไรพ่อหลงทางเองแล้วพ่อยืนอยู่ตรงทางเดินนี่เองโธ่พ่อใส่เสื้อฮู้สีเขียวอีกแทบจะมองไม่เห็นเลยพ่อแต่งตัวดีหรือว่าพลาดเนี่ยโอ้นั่นพ่อเองพ่อกำลังจะบินไปตามทางเดินที่พ่อเดินอยู่เลยแบบนี้เร็วกว่าด้วยโดรนจะไปได้ไกลแล้วก็ลงจอดแบบนิ่มๆโดยที่ไม่โดนอะไรเลยทุกคนเคยได้ยินเรื่องอิตาเลียนมีมคาปูชิน่าบาเลริน่าไหม เธอไม่มีที่มาชัดเจนเลยโง่ เอ้ยเที่ยวบินแรกไม่ดีเท่าไหร่ทุกคนพ่อเร่งเร็วเกินไปจนเบรกไม่ทันน่ะโดรนตกใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวพ่อไปเก็บก่อนนะทุกคนอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนเด็ดขาดละเดี๋ยวพ่อกลับมา เห็นไหมทุกอย่างเรียบร้อยดีโดรนไม่เป็นอะไรเลยโชคดีที่ไม่ตกจากที่สูงโอเคลองใหม่รอบที่สองพ่อจะระวังมากขึ้นว่าแต่พ่อถามทุกคนแล้วใช่ไหมว่าบาเลริน่าคาปูชิน่าคืออะไร อย่างเธอเป็นใครหรือเป็นแค่มีมอิตาเลียนที่ไม่มีความหมายเลย หรือว่าเธอถูกสร้างโดย AI กันแน่นะบาเลริน่าถ้วยกาแฟอะไรแบบนี้พ่อรู้แค่ว่าเธอมีแฟนชื่อคาปูชินถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกพ่อหน่อยนะทุกคนถ้าเกิดว่าพ่อจำผิดแล้วก็ดูจอดีๆเอาไว้ด้วยเพราะคาปูชิน่าอาจจะโผล่มาได้ทุกเมื่อเลยพ่อจะบินไปตามทางนะจะบินต่อจนกว่าสัญญาณจะหายไปเลยบินตรงต่อไปเรื่อยๆทุกคนคิดว่ายังไงมีมคาปูชิน่าบาเรลิน่าจะอยู่ได้นานหรือเปล่าพ่อว่าแค่ประมาณ1หรือไม่ก็2 เดือนเต็มที่ก็3 เดือนแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะลืมเธอไปจนหมดแล้วมีใหม่ๆก็จะโผล่มาแทนเหมือนทุกครั้งนั่นแหละโหพ่อบินมาไกลมากเลยแต่ก็ยังไม่เห็นอะไรเลยงั้นพ่อจะบินให้สูงขึ้นอีกหน่อยขึ้นไปสูงกว่าแนวต้นไม้แล้ว โอเคมองลงไปใช่ ทั้งป่านี้มีแต่สีเขียวที่สดชื่นสุดๆแต่ก็มองไม่เห็นอะไรเลยทั้งสิ้นอย่างที่พ่อบอกโดรนบางทีก็ช่วยไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้เว้นแต่ว่าบาเรลิน่าคาปูชิน่าจะบินได้หรือบางทีเธอจะบินได้ช่วยคอมเมนต์บอกพ่อหน่อยถ้าเธอบินได้ก็ดีสิพ่อจะหาเธอเจอได้อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้มีแค่ต้นไม้ป่าแล้วก็ไม่มีอะไรให้เห็นเลยมีแค่พ่อบินไปรอบๆมีทางเดินบ้างแต่ว่ามองเห็นไม่ชัดถ้าเธอไม่วิ่งบนถนนโล่งๆหรือว่าทุ่งพ่อก็คงหาเธอไม่เจอด้วยโดรนแง่ๆเลยงั้นพ่อก็คงต้องเดินด้วยเท้าแล้วล่ะคาปูชิน่าบาเรลิน่าเธออยู่ตรงนี้แน่ๆพ่อรู้เลยพ่อรู้สึกได้ว่าเธออยู่ตรงนี้แหละ ดูสิเธอเคยอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยทุกคนเห็นกันใช่หรือเปล่า นั่นแหละเธอแน่ๆคาปูชิน่าบาเรลิน่าพ่อจับภาพเธอได้บนโดรนแค่แป๊บเดียวเองแต่ว่าพ่อสามารถจับภาพเธอได้จริงๆเธอต้องแอบอยู่ตรงนั้นแน่เลย ตรงรั้วนั่น เธอปีนข้ามไปหรือเปล่านะโธ่พ่อบินต่ำเกินไปแล้วเข้าไปไม่ได้แน่ๆหายไปไหนแล้วคาปูชิน่าหรือว่ามีใครดื่มคาปูชิน่าแล้วเธอก็หายไป เธออยู่ไหนที่รัก เธออยู่ใกล้ๆนี้แน่ๆเลยบางทีพ่อไม่ควรพูดดังแบบนี้เธออาจอันตรายก็ได้พ่อก็ไม่รู้จักเธอเท่าไหร่หรอกแต่พ่อต้องออกมาถ่ายวิดีโอให้กับทุกๆคนดูเพราะว่าทุกคนขอกันมาเยอะแต่พ่อก็ไม่รู้เลยว่าเธออันตรายแค่ไหนโอเคพ่อจะเอาโดรนกลับแล้วจะเดินไปเองก็แล้วกัน โอเคไปกันเถอะ บาดบุมบาดบิม บันเรลิน่า คาปูชิน่า เธออยู่แถวนี้ใช่หรือเปล่า พ่อรู้ว่าเธออยู่แถวนี้แน่ๆพ่ออยากถ่ายคลิปเธอให้กับทุกๆคนได้ดู เธออยู่ไหนนะออกมาหน่อยสิทุกคนเห็นอะไรไหม พ่อว่าพ่อต้องหาทางเข้าไปตรงนั้นให้ได้ เธออยู่ตรงนั้นแน่ๆต้องมีทางเข้าอยู่สักที่สิ โอ้นั่นอะไรสีชมพูชมพู บางทีอาจจะเป็นของที่บาเรลิน่าทำตกไว้ก็ได้นี่ดูสินี่อาจจะเป็นของบาเรลิน่าคาปูชิน่าก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้มันก็บอกยากนะมีอีกหลายชิ้นเลยแปลกดีเหมือนขนปุกปุยอะไรสักอย่างเลย โอ้ตรงนี้ก็มีเหมือนมีการต่อสู้เกิดขึ้นตรงนี้เลย นี่อะไร รอยเท้าเหรอ นี่มันเล็กมากเลยบางทีเนี่ยจะเป็นรอยเท้าของบาเรลิน่าก็ได้ขนาดเท่ากับฝ่ามือของพ่อดูสินี่หนึ่งรอยแล้วนั่นก็อีกหนึ่งรอยแต่พ่อไม่เห็นรอยอื่นนอกจากนี้เลยเดี๋ยวนะ1 2บางทีอาจจะเป็นรอยเท้าจากรองเท้าบัลเล่ของเธอเป็นรองเท้าที่นักบัลเล่ใส่กันดูตรงนู้นสิรอยเท้าเธอเต็มเลยแล้วเธอก็คงจะเขย่งปลายเท้าแน่ๆใช่เลย เหมือนเธอจะเต้นอยู่ตรงนี้เลยแล้วบางทีเธอจะทำชุดขาดด้วยนี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดบัลเล่ของเธอ ชุดของนักบัลเล่เรียกว่าทูทูทุกคนรู้ไหมว่าชุดบัลเล่เรียกว่าทูทูนะถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกพ่อหน่อยแน่นอนเลยนั่นคือรอยเท้าของเธอ แล้วเธอก็เต้นอยู่ตรงนี้โดยที่เขย่งปลายเท้าเธอต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆแล้วชุดก็ขาดพ่อเห็นอะไรสีชมพูตรงนี้อีก เธอต้องหลบอยู่แถวนี้แน่ๆพ่อมั่นใจเลยเพราะว่าพ่อเห็นเธอจากโดรนจริงๆแต่พ่อไม่รู้เลยว่าจะข้ามไปได้ยังไง หญ้าตรงนี้เต็มไปด้วยหนามทั้งหมดเลยนี่ทุกคนดูนี่สิหญ้าที่เต็มไปด้วยหนามแหลมพุ่มไม้ทั้งหมดตรงนี้เป็นแบบนี้ไม่มีทางปีนไปได้ง่ายๆเลยลมแรงขึ้นแล้วพ่อรู้สึกขนลุกแปลกๆเสียงแปลกๆด้วยหรือว่าจะเป็นเสียงต้นไม้โอเคพ่อลองหาทางอื่นดีกว่าช่างเถอะหาทางใหม่ก็ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าพ่อจะเจอทางลอดแล้ว พ่อคิดว่าปีนข้ามรั้วนี่ น่าจะง่ายที่สุดแล้วล่ะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รั้วดีๆเท่าไหร่ก็เถอะ แต่ก็ลองดูแล้วกัน ช่วยกดไลค์ให้พ่อหน่อยนะทุกคนขอให้พ่อผ่านไปได้อย่างราบรื่นทีเถอะ รั้วนี่มันอ่อนแอจริงๆ บันเรลีน่าคาปูชิน่าได้ยินหรือเปล่าที่รัก ไม่มีร่องรอยของบาเรลีน่าเลย หรือ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้พ่อเห็นเธอแล้วทุกคนเธอกำลังเต้นอยู่หรือเปล่า โอ้พ่อต้องให้ทุกคนดูด้วยรอแป๊บนะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าหลังพุ่มไม้ ลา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 เธอกำลังเต้นและร้องเพลงอยู่เลยโอ้ ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะแบบนี้ไม่ดีแน่เราต้องไปหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อควรเข้าไปคุยกับเธอดีไหมทุกคนว่าไงควรจะถามไหมว่าเธอร้องไห้ทำไมพ่อก็ไม่รู้สิเธออาจจะอันตรายก็ได้ถ้าเธอทำอะไรพ่อขึ้นมาล่ะ คาปูชิโน่คาปูชิโน่ ทำลายทุกอย่างกาแฟกับคาปูชิโน่ในชีวิตจริงกาแฟทำลายกระดูกนะทุกคนพ่อไม่แนะนำให้ดื่มเลย ก็แล้วแต่หนูยังไงซะไม่ดื่มกาแฟก็ดีกว่า บันเรลีน่าคาปูชิน่า เธอร้องไห้ทำไมกันน่ะ
คุณเป็นใคร
ใจเย็นๆนะพ่อไม่ทำร้ายเธอหรอก พ่อแค่มาคุยอยากรู้ว่าเธอทำอะไรอยู่ที่นี่แล้วร้องไห้ทำไมบางทีพ่อจะช่วยอะไรเธอก็ได้นะ
อย่าทำร้ายฉันเลย
พ่อมาดีจริงๆนะมาดีจริงๆพ่อไม่คิดจะทำอะไรที่ไม่ดีเลยพ่อทำแต่สิ่งดีๆเท่านั้น
ในโลกใบนี้ช่างโหดร้ายเหลือเกินมีแต่คนอยากจะทำร้ายฉันฉันไม่เข้าใจเลย และฉันเองก็กลับบ้านไม่ได้
เธอมีบ้านด้วยเหรอแล้วทุกคนที่นี่ก็ใจร้ายกับเธอหมดเลยเหรอพ่อจะไม่ทำร้ายเธอแน่นอนพ่อขอถ่ายคลิปเธอไว้หน่อยได้หรือเปล่าสำหรับทุกๆคนที่ดูอยู่ไม่ต้องกลัวนะแค่ถ่ายให้ทุกคนดูเฉยๆไม่มีใครแตะต้องเธอได้แน่พ่อเองก็ขอสัญญาเลย
โอเคแต่ว่าคุณจะช่วยฉันอย่างนั้นเหรอคะ ช่วยฉันกลับบ้านที
ใช่แน่นอนพ่อยินดีช่วยเลย พ่อจะขับรถไปส่งเธอก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่ไกลเกินไปนะ
ที่นี่ไม่ใช่บ้านของฉันหรอกนะคะ ฉันมาจากโลกที่ไกลแสนไกลเลยล่ะ ฉันชื่อโรล่า
ลอร่าชื่อสวยจังเลยส่วนพ่อชื่อไรมิก ถ้าโลกของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ว่าเป็นที่อื่นพ่อก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดี
Daddy ไรมิกคุณเห็นขนนกบ้างไหมคะมันร่วงมาจากชุดของฉันสีชมพูเนี่ย
ขนนกสีชมพู พ่อเห็นแล้วล่ะอย่าร้องนะเธอหมายถึงแบบนี้ใช่ไหมพ่อเห็นอยู่เยอะเลยล่ะตรงนั้นน่ะ
ใช่แล้วนั่นมันขนของฉันเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรอีกต่อไปแล้วเราจะทำไงดีคะ Daddy ไรมิกถ้าฉันไม่มีมันฉันคงจะหายตัวไป
เธอจะหายไปจริงๆเหรอ พ่อจะช่วยหาเอง พ่อจะกลับไปที่ที่พ่อเห็นขนนกสีชมพูนี้ทั้งหมดบางทีเส้นพิเศษที่เธอตามหาอาจจะยังอยู่ที่นั่นก็ได้
ช่วยด้วยนะคะขอร้องล่ะ Daddy ไรมิกช่วยฉันด้วยนะ ฉันไม่เหลือใครอีกต่อไปแล้วฉันไม่อยากจะหายไปจากโลกนี้ด้วยซ้ำและฉันเองก็อยากจะกลับบ้านค่ะช่วยฉันหน่อยนะคะ
โอเคถ้าอย่างนั้นพ่อจะไปหาขนนกของเธอ เธอรออยู่นี่นะอย่าไปไหนล่ะขอร้องล่ะอย่าหายไปไหนนะอยู่ที่นี่ล่ะพ่อจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดเลยทุกคน เราต้องช่วยคาปูชิน่าใช่ไหมไม่ว่าเธอจะเป็นใครเราก็ต้องช่วยเขา พ่อไปแล้วนะ โอเคทางอยู่ตรงไหนนะอ๋อตรงนั้นพ่อต้องปีนข้ามรั้วกลับไปอีกแล้ว
ทำไงดีฉันอยากกลับบ้านแล้ว
ขนนกขนนก ขอให้บาเลริน่าคาปูชิน่าปลอดภัยเถอะพ่อเห็นขนนกสีชมพูอยู่เต็มไปหมดเลย ไม่มีอันอื่นเลยหรือว่าเธอจะทำมันหล่นไว้ที่อื่นโถ่เฮ้ยแล้วพ่อจะทำยังไงดีล่ะนี่มันบ้ามากเลยนะทุกคนบาเลริน่าคาปูชิน่ากำลังจะจางหายไปทำไมถึงไม่มีใครบอกพ่อเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้หรือบางทีมันอาจจะถูกลิขิตไว้ก็ได้พ่อจะถูกกำหนดให้เจอเธอแล้วตอนนี้ก็ถูกกำหนดว่าให้ช่วยเธออาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ทุกคนช่วยกดไลค์ให้พ่อทีขอให้พ่อเจอขนนกเส้นนั้นตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยโอเคเธอเคยอยู่ตรงนี้มีขนสีชมพูติดเต็มพุ่มไม้ไปหมดบางทีมันอาจจะตกอยู่แถวนี้ก็ได้พ่อจะเดินย้อนรอยดูอีกที นี่มันใช่หรือเปล่าอ่ะ เหมือนเลย ขอร้องล่ะอย่าปลิวสิ เหลือเชื่อเลยนี่ต้องเป็นเส้นนั้นแน่ๆมันสวยงามมากจริงๆเลยพ่อไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยงดงามสุดๆโอเคจะมัวแต่ดูอยู่ทำไมล่ะพ่อรีบกลับไปหาบาเลริน่าดีกว่าบาเลริน่าคาปูชิน่าพ่อกำลังไป โอ้ไม่ต้องปีนอีกแล้ว พ่อใกล้จะถึงแล้ว อดทนเอาไว้บาเลริน่าพ่อมาแล้วบาเลริน่าคาปูชิน่า บาเรลิน่า คาปูชิน่า คาปูชิน่าบาเรลิน่า บาเรลิน่าคาปูชิน่าเธออยู่ไหนนี่พ่อมาไม่ทันเวลาเหรอทุกคน นี่เธอ หายไปแล้วงั้นเหรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันน่ะนี่พ่อช่วยเธอไม่ทันจริงๆทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พ่อ ช่วยใครเอาไว้ไม่ได้เลย
ช่วยฉันด้วย
นั่นใครเธอหรือเปล่าบาเรลิน่า
จะช่วยฉันด้วย
อยู่ตรงนั้นเหรอ บาเรลิน่าเธออยู่ไหนพ่อได้ยินเสียงหนูนะ
ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณพ่อไรมิ
คาปูชิน่าพ่อเห็นหนูแล้วหนูเป็นยังไงบ้างลูก ลุกขึ้นสิพ่อเจอขนนกแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณคือคนที่ดีมากๆเลยช่วยเอาขนนกใส่เข้าไปในนี้ทีนะ
ในถ้วยของหนูเหรอ หมายถึงบนหัวหนูใช่หรือเปล่าให้พ่อวางไว้ตรงนั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่ใส่เข้าไปเลยค่ะ
พ่อหวังว่าจะช่วยหนูได้นะเกิดอะไรขึ้นกับหนูหนูกำลังจะไปจากพ่อแล้วเหรอ
ฉันรู้สึกว่าเหมือนจะมีชีวิตอีกครั้งขอบคุณนะ
งั้นแปลว่าพ่อช่วยหนูได้แล้วจริงๆใช่ไหม
ค่ะคุณช่วยฉันเอาไว้แท้ๆเลยขอบคุณนะคะทีนี้ฉันก็กลับบ้านได้แล้ว
บ้านหนูเหรออยู่ที่ไหนลูกแล้วหนูจะกลับไปยังไง
ดูนั่น
ฮะ ว้าว นั่นมันคือยานอวกาศของหนูเหรอ
ใช่เจ้านั่นจะพาฉันกลับบ้านเองค่ะคุณพ่อไรมิก ขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยฉันเอาไว้นะฉันจะไม่ลืมคุณเลยค่ะมีอะไรอยากให้ฉันช่วยไหมคะ
หนูจะทำอะไรให้พ่อเหรอ งั้นก็ช่วยกดติดตามช่องของพ่อชื่อ Anglikosik หน่อยสิ แล้วก็บอกให้คนดูทุกคนกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ดีๆหน่อย เพราะว่าวันนี้เราช่วยกันทำสิ่งดีๆ ช่วยหนูเอาไว้ แล้วหนูจะช่วยบอกเขาให้พ่อได้ไหม
ได้เดี๋ยวฉันจะกลับไปกด subscribe แล้วก็กดไลค์ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันด้วยนะจ๊ะ Daddy ไรมิกเป็นคนที่ดีที่สุดเลยล่ะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์พาฉันส่งกลับบ้านทีนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน <laughs> บาย
ว้าว มีคอมเมนต์กับการกดไลค์เต็มเลยทุกคน และก็มีคนติดตามเพิ่มมาอีก ขอบคุณมากนะคาปูชิน่าบาเรลิน่า ขอให้โชคดี บาย
ขอบคุณนะคะ Daddy ไรมิกไว้เจอกันนะคุณคือคนที่ดีมากคุณช่วยฉันเอาไว้
บาเรลิน่าตัวน้อยของพ่ออย่าดื่มคาปูชิโน่มากไปนะลูก เดี๋ยวจะมึนหัวเอา รักษาตัวดีๆด้วยนะ บ๊ายบาย
ไม่ใช่ซะหน่อยฉันไม่ดื่มคาปูชิโน่หรอก ไว้เจอกันอีกนะคะ Daddy ไรมิก
บ๊ายบายลูก แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Anglikosik กันด้วยนะ